ครับกลนี้เป็นกลที่ 10 นะครับ มีชื่อว่าม้าสกัดแคร่นะครับ ก็แน่นอนนะครับกลนี้ม้าก็ต้องเป็นพระเอกนะครับ แต่ว่ามีข้อแนะนำนิดนึงครับ ต้องเลือกจับม้าให้ถูกตัวด้วยนะครับ จึงจะเข้าไปอยู่ตำแหน่งซึ่งบังคับพอดีนะครับ บังคับพอดี นะซึ่งเป็นกลที่สวยงามนะครับตำแหน่งจนซึ่ง ดูแล้วน่าฉงนอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตาเดินไม่เยอะครับ แค่2ตาเดินเท่านั้นนะครับ ก็เป็นกลที่ มีเสน่ห์กลหนึ่งนะครับ ดูแล้วไม่น่าจนกลับจนได้ แล้วก็ เดินจนภายในระยะเวลาแค่2ตาเดินเท่านั้นนะครับ แต่ก่อนจะเดินนะครับ เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่าเราจะจับม้าตัวไหน จึงจะได้ ตำแหน่งที่ดีที่เหมาะสม หรือว่าจับตัวไหนก็ได้นะครับ ก็เป็นนะครับ วิธีคิดนะครับ โบราณท่านก็ให้เป็นอิสระนะแต่ว่ากำหนดว่าไม่ว่าจะจับตัวไหนท่านก็ต้องลุกให้จนภายใน2ตาเดิน ถ้าเกิน2ตาเดินแล้วไม่จนก็แสดงว่าต้องเริ่มใหม่นะครับ แต่ถ้าเดินแล้ว2ตาจนก็แสดงว่าถูกต้องนะครับสำหรับกลที่10ม้าสกัดแคร่ครับ